สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมช่องจินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชมค่ะจินตนาจะลงแนวทางค่ะ อ่า ฮานอยค่ะฮานอยของ ฮานอยมัดรวมของเซียนยอดบุรีรัมย์แล้วก็ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะคุณผู้ชม จินตนาลงซาจักหน่อยเด้อค่ะคุณพ่อเอ้ยเพราะว่า ล่อของมาดามอยู่เนาะค่ะเนาะฮานอยของมาดามค่ะมาดามคำนวณมื้อนี้เพิ่นยากหยังบุค่ะคุณผู้ชม ติดขัดธุระหยังก็บ่รู้ค่ะคุยกันได้หน่อยเดียวเนาะค่ะคุณผู้ชมแค่ ถามจะลงต่อๆไปแต่ก็ยังบ่ทันได้เห็นลงฮานอยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะรอมาดามอยู่ค่ะให้เกียรติเจ้าของตัวเลขเพิ่นก่อนให้เพิ่นลงก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมก็เลยย่านคุณผู้ชมรอของอาจารย์ต้อยแล้วก็ของพอเซียนยอดค่ะจินตนาขอลงสองอาจารย์นี้ก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเป็นจั่งใดน้อค่ะมื้อนี้สบายดีบ่ค่ะคุณผู้ชมแดดฮ้อนฮ้อนคักค่ะมื้อนี้ฮ้อนคักฮ้อนแน่ค่ะจินตนาอดเอาบ่เปิดแอร์ค่ะคุณผู้ชม บ่เปิดเลยค่ะฮ้อนคักมื้อนี้ให้มันรู้ไปค่ะ คุณผู้ชมอยู่ทางบ้านทำงานโล่งๆแจ้งก็ยังยังอยู่ได้เนาะค่ะเนาะจินตนาก็ต้องอยู่ได้คือกันค่ะมื้อนี้เอาเป็นหยังเป็นกันสู้กันเลยค่ะมื้อนี้เนาะ เอาให้ถึงที่สุดค่ะแล้วก็ไปดูฮานอยม่วนกับตัวเลขดีกว่านะคะคุณผู้ชม อ่าบ่ไปเคร่งเครียดกับมันละความร้อนเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ว่าคันมันร้อนเกินไปกะ เนาะมันกะ สิเหลืออดกันแน่จักหน่อยอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมร้อนปานนี้เนาะอารมณ์อย่าร้อนนำเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางเฮ็ดให้คุณผู้ชมใจเย็นได้ก็เบิ่งตัวเลขนั่งเบิ่งให้มันเพลินๆไปค่ะคุณผู้ชม อย่าไปเครียดนำตัวเลขอีกล่ะคันเบิ่งแล้วก็ได้เนาะ ค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เบิ่งให้ม่วนๆค่ะฟังไปเฮ็ดไปค่ะเนาะเวียกงานก็ได้ค่ะคุณคุณผู้ชมทุกท่าน ซึ่งมันหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะค่ะอากาศ โดยฤดูมันค่ะฤดูร้อนแต่มันก็บ่น่าจะร้อนปานนี้ค่ะคุณผู้ชม สมัยก่อนโบราณเรายังนั่งห่มไม้ห่มไหลได้อยู่เนาะค่ะจินตนาเกิดทันอยู่ ผู้เฒ่าเพิ่นพากันนั่งใต้ห่มไม้ยามมื้อคืนเพิ่นก็นั่งเอา ในบ้านบ่บ่มีแอร์บ่มีพัดลมค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็อยู่ได้ค่ะ ให้ลมเย็นธรรมดามาลมเย็นมาเพิ่นก็โอ้เย็นก็นั่งผ้าพัดเจ้าของเนาะค่ะคุณผู้ชมแต่ละคนเป็นแบบนั้นก็อยู่ได้ค่ะแต่ที่นี่สมัยนี้ค่ะต้องอาศัยแอร์คอมแอร์แต่ละบ้านอยู่ใกล้กันค่ะมันดูพัดเอาความร้อนเนาะค่ะ ดูดอ่า ดันเอาความร้อนออกมาใส่เราค่ะคุณผู้ชม คนที่ผ่านไปผ่านมาก็ร้อนเหมือนกันค่ะมันก็เลยร้อนต่างร้อนออกไปสู่อากาศเฮ็ดให้อากาศร้อน ที่นี่ก็เลยกลายเป็นเข้าไปอยู่ในห้องแอร์ดีกว่าเย็นนะคะแต่สุขภาพค่ะคุณผู้ชมมันไม่เหมือนกันค่ะ เนาะคุณผู้ชมเนาะดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะจินตนาเป็นห่วงค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดค่ะ อ่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญสุดเลยก็คือ ถ้าสุขภาพบ่ดีค่ะคุณผู้ชม จิตใจเราก็จะไม่ดีไปตามสุขภาพที่เราเป็นนั่นล่ะค่ะยิ่งภายในเราบ่รู้ว่าเรา อ่าอ่อนแอตรงใดเนาะค่ะตับไตไส้พุงเฮาแล้วทีนี้เฮามาเจอสภาพข้างนอกที่เฮาฝืนๆอยู่นะคะคุณผู้ชมความเหนื่อยบางทีเฮาก็กินนั่นกินนี่จั่งซี้นะคะเข้าไปเนาะค่ะด้วยความเมื่อยกินแล้วจะคงจะเซาเมื่อยด้วยอุปทานเองเนาะค่ะคุณผู้ชมมันก็จะทำให้คุณผู้ชมกลายเป็นแบบว่ากินเท่าใดก็ยังเมื่อยอยู่เนาะค่ะแล้วก็หาบีบหานวดบ้างเนาะค่ะผู้ลางคนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าจินตนาเว้าถึงนี่ก็คือจินตนาเคยเป็นค่ะคุณผู้ชมก็เลยเป็นห่วงคุณผู้ชมค่ะพอรู้ว่าเมื่อยที่ถึงที่สุดก็คืออ่ามันถึงที่สุดอะค่ะคุณผู้ชมของกินของอยากนี่ล่ะที่เฮ็ดให้เรามันเป็นพิษในตัวในตนเราเนาะค่ะก็เลยเป็นห่วงคุณผู้ชมหลายค่ะคุณผู้ชมบ่อยากให้เป็นแบบนั้นถ้าเราป่วยแล้วจิตใจเราจะท้อแท้ค่ะอ่อนแอไปเบิดค่ะคุณผู้ชมคันร่างกายพาไปแล้วค่ะเนาะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวแม่นใจเราเข้มแข็งปานใดกะร่างกายเราบ่ไหวมันก็รับใช้เราบ่ได้ค่ะคุณผู้ชมใจเราเข้มแข็งใจเราแข็งแต่ร่างกายเราอ่อนแอแม่นใจเราสั่งปานใดกายมันก็บ่ไปค่ะเพราะฉะนั้นเอ่อมันก็เมื่อยเป็นเนาะค่ะร่างกายเนาะคุณผู้ชมดูแลสุขภาพเจ้าของที่ดีที่สุดค่ะมีฮ่มไม้ฮ่มไหลก็ระมัดระวังลมแรงหลายมื้อวานลมมาแรงจนบ่น่าเชื่อค่ะคุณผู้ชมมื้อวานนี้ค่ะโอ้ยรถขูด ลมแรงคักแรงมาแบบชนิดน่ากลัวค่ะคุณผู้ชมที่บ่เคยเห็นรถต้นไม้มาแต่ไกลเนาะค่ะมันน่ากลัวค่ะคุณผู้ชมให้ระมัดระวังที่สุดค่ะอยู่กับต้นไม้อยู่กับสิ่งแวดล้อมนำบ้านนำเรือนนำสวนเราค่ะคุณผู้ชมมันอันตรายสิ่งที่เรามองบ่เห็นค่ะอันตรายมากเลยก็คือนำต้นไม้ค่ะที่มันเฮ็ดให้เราเอ่ออาจจะผุจะพังหรืออิหยังมาใส่เราเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจินตนาอยู่ข้างนอกลองเบิ่งค่ะคุณผู้ชมอย่างร้อนคักค่ะร้อนแรงค่ะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะวันนี้วันศุกร์ค่ะคุณผู้ชมเป็นวันศุกร์แล้วก็ห้าน้อยมื้อนี้มัดร่วมค่ะคุณผู้ชมสี่น้อยค่ะเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี สี่น้อยค่ะคุณผู้ชมของพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะของพ่อเซียนยอดมือว่านนะคะคุณผู้ชมค่ะมือว่านของพ่อเซียนยอดกับเขาค่ะอุ้ยตายอ่าพ่อเซียนยอดวันที่สิบเก้าให้มาเด่นวิ่งรูดหกและสามค่ะเด่นวิ่งรูดหกและสามแล้วก็ จับคู่ให้หกสอง หกห้า สี่สี่ สามสาม หนึ่งห้า แล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชมของวันที่สิบเก้าค่ะสามตัวให้หกหกสอง ศูนย์หกห้า หกสามสาม เจ็ดสี่สี่ ตัวกันก็คือ ศูนย์หนึ่งห้า แล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดค่ะตัวเน้นให้คือตัวขีดขีดเส้นใต้เด้อค่ะคุณผู้ชมขีดเส้นใต้ให้ก็คือตัวเน้นของพ่อเซียนยอดค่ะ พ่อเซียนยอดนี่ยอดอีหลีเด้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตัวเลขเป็นบ่ลั่นกันคือของเซียนอื่นเนาะค่ะจินตนาก็เลยถามมาอยู่พ่ออยู่ว่าเป็นหยังคือบ่ลั่นกันคือของคนอื่นอ่าให้เด่นตัวนี้แล้วตัวนี้มาแตาใสจังซี่นะคะเด่นหกแล้วสองมาจากไหน <laughs> สามมาจากไส อันพ่อก็เลยบอกค่ะคุณผู้ชมอ๋อเอาง่ายๆเอาหน่อยๆไม่อยากให้คุณผู้ชมเสียตังค์เยอะถ้าไม่ถูกก็เสียน้อยให้น้อยๆคู่แต่ถ้าถูกก็ได้เยอะเพราะว่าลงทุนน้อยแต่ได้เยอะเนาะค่ะสโลแกนของพ่อเซียนยอดค่ะคุณผู้ชมเป็นตาฟังบ่ค่ะคุณผู้ชมน่าสนใจเนาะหมู่บ้านของเพิ่นเข่าค่ะคุณผู้ชมหมู่บ้านนี่ ยังปกติเพิ่นเคยเข่าสามตัวแตกอาทิตย์ละสองเทื่อพุ่นล่ะค่ะคุณผู้ชมสองเทื่อสามเทื่อแล้วเขาโตดเขายังนำค่ะคุณผู้ชม อ่าแต่มื้อนี้กะบ่รู้คือกันเนาะค่ะคุณผู้ชมบ่มีไผรู้ว่าตัวเลขของพ่อเซียนยอดจะเข้าบ่มื้อนี้เนาะมาเบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชมเบิ่งของมื้อวานเนาะค่ะ มื้อวานหนึ่งหากับหาหนึ่งเข้าทั้ง เอ่อ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี ค่ะคุณผู้ชมมื้อวานนี้ ปกติออกหนึ่งหา วี ไอ พี ออกหาหนึ่งสลับกันเนาะค่ะเลขท้ายเนาะค่ะเลขเลขสองตัวค่ะ เลขล่างค่ะคุณผู้ชม อ่า เกือบมันแตกสามตัวเนาะ ของพ่อเซียนยอดน่าสนใจค่ะคุณผู้ชมตัวเลขของพ่อเซียนยอดน้อยคู่มากค่ะแล้วก็ จับมาให้คุณผู้ชมในเบิงมือนี้ค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะเพราะว่าของมาดาม ล่อเพิ่นอยู่ค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้บ่รู้ติดขัดหยังค่ะก็เลยยังบ่ทันได้ได้ของมาดามมาค่ะคุณผู้ชมเอาของพ่อเซียนยอดกับของ อ่าอาจารย์ต้อยไปก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจะได้เบิ่งทันค่ะเวลามันจวนเข้ามาแล้วค่ะตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วเนาะย่านคุณผู้ชมเบิ่งบ่ทันค่ะจินตนาก็เลยฟ้าวลงให้ก่อนถ้ามาดามมาทันค่ะจินตนาก็จะลงของมาดามต่ออีกคลิปนึงต่างหากเด้อค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้ที่เป็นแฟนคลับของเป็น เอฟ ซี ของ มาดามค่ะ เอฟ ซี ต้องใจเย็นๆวันนี้ค่ะมาดามยังไม่มาเลยค่ะรอจนบ่ายแล้วค่ะคุณผู้ชมปกติบ่เกินสิบโมงเช้าเพิ่นมาแล้วค่ะแต่อันนี้สงสัยอยู่ค่ะคุณผู้ชม อ่านไลน์แกก็ยังไม่ได้อ่านแสดงว่ายังติดขัดอยู่ค่ะเอาค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะของพ่อเซียนยอดค่ะเห็นแล้วว่าเข้าจริงเมื่อวานค่ะ เข้าตัวหนึ่งเข้าหนึ่งห้าแล้วก็ห้าหนึ่งค่ะคุณผู้ชม หนึ่งห้าแล้วก็ห้าหนึ่ง ตัววิ่งรูดเขาทั้งหาทั้งเอ่อตัวเด่นเข้าทั้งห้าทั้งหกนะคะ ค่ะ แล้วก็ดูของอาจารย์ต้อยค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชคค่ะคุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มื้อนี้อาจารย์ต้อยให้มาค่ะ วันที่ สิบเก้า เมษายน มื้อนี้นะคะ สังเกตตัววินเด้อค่ะ ของอาจารย์ต้อยค่ะ ตัววิน วินกันนี่เข้าทุกมือเลย ตัวเด่นตัวรูดเพิ่นกับบอหลุดค่ะ ของอาจารย์ต้อย นอยคู่คือกันค่ะ คุณผู้ชม ให้มาน้อยๆ แต่ตัวเลขเข้าทั้งสี่นอยค่ะ มีเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แล้วที่นี่ของพ่ออาจารย์ต้อยนี่ค่ะ ปกติเพิ่นจะมีแค่สามน้อย แต่อาทิตย์ที่แล้วพ่ออาจารย์ต้อยให้มาบอกว่าสี่น้อยโหลด เพราะว่ามันไปเขาน้อยที่สี่น้ำค่ะ จริงๆของเพิ่นแค่สามน้อยค่ะ คุณผู้ชม สามน้อยก็เข้าทุกน้อยค่ะ เข้าทุกวันค่ะ คุณผู้ชม หยิบจับเบิ่งเด้อค่ะ คุณผู้ชมตัวเลขแนวทาง แต่ฉันใดฉันนั้นก็คือไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะเข้าจะหลุดเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทางค่ะ คุณผู้ชม แนวทางของฮานอย แนวทางของลาวพัฒนาจังสินะคะ มันจะเป็นแค่แนวทาง ทุกๆแนวทางที่เอามาวางลงนั่นคือแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันซื่อเนาะค่ะ คุณผู้ชมพิจารณานำค่ะ เวลาดูเวลาเบิ่งอ่าเราก็วิเคราะห์ไปนำกันค่ะอย่าเชื่อเบิดให้ฟังไว้ก่อนค่ะ ฟังแล้ววิเคราะห์ค่ะ คุณผู้ชมวิเคราะห์เสร็จแล้วจังค่อยลงทุนค่ะ เพราะว่าการลงทุนคือความเสี่ยงเสมอไปค่ะ คุณผู้ชมเนาะค่ะ ของอาจารย์ต้อยวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ให้เด่นวิ่งรูด สาม และ สี่ จับคู่ให้ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ เก้าห้า ห้าเก้า เก้าสี่ สี่เก้า เก้าสาม สามเก้า ตัววิน สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ ค่ะ สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ เพิ่นจับมาวิ่นกันค่ะ คุณผู้ชม สาม ไม่ สาม ไม่จับด้วยค่ะ สามศูนย์ ไม่มีค่ะ คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมมัก สามศูนย์ ก็จับใส่เอาก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวเด่นตัวรูดเพิ่นมีสามอยู่เนาะค่ะ มันจะเป็นไปได้ไหมหรือเข้ากันไม่ได้หรือไปด้วยกันไม่ได้บ่มาน้ำกันหรือจังใดกะอ่ามันเครียดให้กันหรือจังใดก็บ่ฮู้ค่ะตัวเลขเนาะค่ะ มันอยู่คนละฝากจังซี่ค่ะคุณผู้ชมก็บ่ต้องจับใส่ก็ได้ค่ะ แต่คิดว่ามันจะไปนำกันได้ก็จับใส่กันเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นจับให้บ่ครบเนาะคันจับครบมันจะหลายค่ะคุณผู้ชมตัวเลขมันจะเยอะค่ะ แล้วก็ตัวขีดเส้นใต้ให้เพิ่นขีดเส้นใต้เน้นให้เบิดทุกคนค่ะสี่นอยอ่าทุกคู่เลยค่ะ ทั้งสี่นอยบนล่างน้ำเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้จินตนาขอให้คุณผู้ชมจงมันๆปังๆค่ะอ่าตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หมู่บ้านของอาจารย์ต้อยเอ้ยวันที่สิบเจ็ดตัวนี้ขอโทษค่ะคุณผู้ชมวางผิดอันติดกันมา ขออภัยค่ะคุณผู้ชมจินตนาเมื่อวานนี่เมื่อวานเขียนอ่าหัวข้อผิดเนาะค่ะเขียนว่าลาวพัฒนาแต่จริงๆตัวเลขเป็นของฮานอยจินตนาขออภัยเด้อค่ะขอโทษเด้อค่ะอาจารย์ต้อยเพราะว่าเมื่อวานนี่ อ่า เขียนว่าจะเขียนลาวพัฒนาก่อนพอดีแบบไปเขียนฮานอยมันอยู่ติดกันเนาะค่ะเนาะจินตนาก็เรียกลงหัวข้อเป็นลาวพัฒนาพอลงคลิปไปแล้วจินตนามาย้อนเบิ่งค่ะตอนที่ปล่อยคลิปไปแล้วตอนค่ำเนาะค่ะเพิ่งมาเห็นว่าตัวเองเขียนลาวพัฒนาค่ะมือก็เลยไปลงฮานอยอ่าที่หลังจริงๆเป็นของฮานอยค่ะเมื่อกี้วางมาก็ผิดค่ะคุณผู้ชมจินตนาขออภัยหลายๆค่ะอ่าแล้วก็มื้อนี้เนาะค่ะขอให้ฮานอยของพ่อเซียนยอดแล้วก็ของอาจารย์ต้อย อ่า พาคุณผู้ชมปังๆไปน้ำกันค่ะขอให้มันๆเนาะค่ะมื้อนี้เนาะหมู่บ้านของพ่อกับเขาตัวเด่นตัวรูดค่ะแล้วก็ สี่เก้าด้วยไหมเมื่อวานค่ะ ผลของฮานอยอยู่ไหนคะ ผลฮานอย เราคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชม หมู่บ้านของพ่อเขาสี่เก่าค่ะเดี๋ยวค่ะคุณผู้ชม ของพ่อเซียนยอดเข้าสี่เก้า สี่เก้าที่ไหนล่ะ เข้าเก้าศูนย์สี่หกสามไม่เข้าสามแปดไม่เข้าสี่เก้าค่ะคุณผู้ชม สี่เก้าเข้าที่เฉพาะกิจค่ะ สี่กับเก้าค่ะ แล้วก็สาม สามก็เข้าที่ตัววินค่ะคุณผู้ชม แต่เป็นหกสามค่ะของพอบ่มีหกเนาะ แล้วก็ สองเมื่อวานเป็นสองหนึ่งค่ะ สองก็เข้าค่ะที่ตัววินนะคะคุณผู้ชม สรุปแล้วเข้าทั้งสามและสี่ค่ะสองอย่างนะคะคุณผู้ชมเนาะเอาค่ะแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอให้คุณผู้ชมจงหมานๆเด้อค่ะมันนี้เด้อฮานอยเดินดีตลอดค่ะเดินดีทุกๆอาจารย์ทุกๆเซียนส่วนของมาดามเดี๋ยวตามมาทีหลังค่ะคุณผู้ชมขอบคุณที่ติดตามช่องจินตนา Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้จินตนานำค่ะขอบคุณเจ้าของตัวเลขแนวทางค่ะอาจารย์ต้อยนำโชคแล้วก็พ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะขอให้สุขภาพดีแข็งแรงเด้อค่ะคุณพ่อทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ